สบายดีสวัสดีทุกท่านครับผมมาพบมาพ้อกับออมเซโนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปหรือว่าการอาออกไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของอากรุงเทพมหานครนะครับผมนะ มื้อนี้บ่ออมกามีเรื่องราวข่าวสาร เกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมการอ่าฝึกทหารหรือว่าการฝึกอ่าซ้อมรบของประเทศ คัมพูเดียหรือว่าอ่ากัมพูชานะครับผมนะเพื่อจะมารบกับไทยนะผมนะการฝึกแต่ละทีเนี่ยโอ้โหน่าเกรงขามมากๆครับผมเหมือนจะไปอ่าซ้อมหาเห็ดละโงกหรือว่าหาเห็ดปวก แล้วก็ซ้อมโดดร่มเหมือนจะโดดอ่าลงไปหาจับปลานะท่านผู้ชมครับนะ ดูคลิปแล้วโอ้โหน่ากลัวมากครับผมทหารไทยเห็นนี่แบบขนลุกเลยนะผมนะการฝึกทหารอ่าเขมรนี่คือแบบสุดๆน่ากลัวนะ ไปเราไปชมคลิปกันเลยครับผมว่าจะฮาหรือว่าจะน่ากลัวขนาดไหน ไปชมคลิปกันเลยครับ โอ้ อันนี้น่าจะฝึกซ้อมอ่าในป่าเพื่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อค้นหาเห็ดละโงกกับเห็ดเห็ดผึ้งนะหรือว่าเห็ดปวกเนาะ โอ้โหร้องสนั่นป่าเลยครับผม <laughs> นี่คือการอ่าฝึกทหารของ ฝั่งอ่า กัมพูชาทุกคนนะ ดูครับผมอื้อหือ เต้นกันใหญ่เลยผมนะนี่คือการฝึกจริงๆ ไม่ใช่การอ่าหาเห็ดละโงกหรือว่าหาเห็ดผึ้งนะทุกคนนะนี่ ดูเลยครับผู้ชม เป็นยังไง ร้องเพลงสลั่นป่านะครับผม ความอ่าเก่งกล้าสามารถของ ประเทศกัมพูชาทุกคนนะเพื่อซ้อมจะมาอ่า รบกับไทยหรือเปล่านะผมนะดูการซ้อมทุกคนนะผม โอ้โหร้องแบบเต้นรำเลยครับผม ทหารไทยแบบนี้เห็นทหารไทยกลัวแน่นอนครับผมถ้าเป็นแบบนี้ครับผม ตบมือสนั่นเลยครับผมนะ อืม แถวบ้านผมก็ยังมีป่าเยอะนะครับผมนะเพื่อจะให้อ่าไปซ้อมหาเห็ดละโงกเห็ดปวกนะผมนะ สนุกกันใหญ่ครับผม โอเคทุกคนไปอ่าชมคลิปที่สองเลยครับ การอ่าฝึก วิดพื้นนะผมเพื่อจะไปสระปลาหรือว่าหาปลาหรือเปล่าไม่รู้นะ ดู โอ้ การฝึกแบบนี้ไม่มีอ่าที่ไหนฝึกแบบนี้นะผมนะ การฝึกแบบนี้คือแบบสุดยอดครับ เห็นแล้วน่ากลัวแล้วผมดู เหมือนจะอ่าฝึก หมอบหรือว่าหาจับกบหรือเปล่า แล้วมีอีกคลิปหนึ่งแล้วผมนะเราไปดูคลิปกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นอ่าคลิปโดดร่มครับผมหลังจากฝึก ก็มีการอ่าเต้นสักน้อยสักนิดหนึ่ง ในการฝึกโดดร่มของอ่าประเทศกัมพูชานะผมดู ว้าว หันดูสักพักหนึ่งแล้วก็ ล้มลง หน้าที่ท่านผู้ชมนะเห็นคลิปอ่า ทหารกัมพูชาฝึกนะทุกคนนะคือแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้โห น่าแบบกลัวมากๆนะทุกคนนะเห็นแล้วก็คือแบบ ไม่น่าเข้าไปยุ่งเลยผมนะ การฝึกทหารอ่ากัมพูชาเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ขออ่าบ่าวอ้อมขอส่งกำลังใจหรือว่าส่งอีกหนึ่งแรงกำลังใจให้อ่าพี่น้องชาวไทยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองทุกอ่าสถานที่แถว ตะเข็บชายแดนนะผมนะก็ขอส่งกำลังใจให้สู้ๆนะครับผมนะครับ สิ่งหนึ่งที่บ่าวอ้อมเห็นอ่า น้ำใจ คนไทยหรือว่าน้ำใจอ่า คนไทยทั่วประเทศทุกคนนะไม่ว่าจะเกิดเรื่องหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับประเทศไทยเรื่องใหญ่ๆนะทุกคน สิ่งสำคัญคือน้ำใจคนไทยนี้ ยิ่งใหญ่อ่าเหนือสิ่งใดจริงๆเพราะว่าเห็นอ่า สิ่งของนะคนไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำบะหมี่สำเร็จรูปข้าวสารอาหารแห้งนะทุกคนนะ รวบรวมอ่าด้วยกันแล้วก็ ส่งไปถึงพี่ๆทหารตามตะเข็บชายแดนทุกคนนะพยายามแบบเกิดเรื่องใหญ่ๆประมาณนี้นะคือแบบเห็นน้ำใจคนไทยโอ้โห เมืองไทยเป็นแบบนี้จริงๆนะไม่ว่าจะเกิดยาม สุขยามทุกข์คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆ ทหารไม่ต้องทำอะไรนะผมนะ ไม่ต้องอาหาซื้อกับข้าวทุกคนนะคนไทยจะทำกับข้าวไปอ่า ส่งให้ถึงที่นะผมในยามแบบ เกิดเรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับ อ่า ข้อผิดพลาดระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะ คือแบบทหารไทยคือแบบ สุดยอดมากๆคนอีกสุดยอดอีกสิ่งหนึ่งก็คือน้ำใจคนไทยครับ ที่นำแบบเขาเรียกอะไรนะนำกับข้าวนำสิ่งต่างๆไปส่งให้พี่ๆทหารพี่พี่ๆทหารไม่ต้องอ่าออกมาหรือว่าไม่ต้องทำกับข้าวนะผมนะก็จะมีอ่าโรงทานนะครับผมนะไปทำส่งให้ พี่ๆทหาร ได้รับประทานเพื่ออ่าได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่าง เต็มรูปแบบนะผมนะ สิ่งที่ประทับใจในเมืองไทยนี่คือแบบ เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะทุกคนไม่ว่าจะเกิดอ่า แผ่นดินไหวนะทุกคนนะแผ่นดินไหวอ่ารอบหลายๆเดือนคืนหลังนะทุกคนนะ คือแบบที่อ่าตึกถล่มนะทุกคน คนไทยมันก็อ่าร่วมใจ ไปสร้างโรงทาน นำน้ำนำกับข้าวไปบริจาคให้เจ้าหน้าที่อ่าเก็บกู้ตึกสร้างอาคารนะทุกคนดูนี่แหละน้ำใจคนไทยครับผมนะไม่ว่ายามทุกข์ยามสุขคนไทยเราจะไม่ทิ้งกันเป็นแบบนี้จริงๆเมืองไทยนะผมนะ โอ้สุดยอดนะผมนะบอมก็ขอส่งกำลังใจให้ อ่าคนไทยทั่วประเทศนะผมนะบอมก็มาอาศัยอยู่ประเทศไทยมาทำมาหากินอยู่ประเทศไทยถ้าไม่มีประเทศไทยก็คง ไม่มีบ่าวอ้อมทุกวันนี้ครับผมนะประเทศไทยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ ชีวิตการเป็นอยู่ บ่าวอ้อมก็ขอขอบคุณประเทศไทยขอขอบคุณ พระเจ้าอยู่หัวของแผ่นดินไทยนะทุกคนนะ โอเคครับคลิปนี้ก็เรามาดู เกี่ยวกับการฝึกทหารเขมร การโดดร่มการอะไรต่างๆนะผมนะเพื่อจะมาต่อกรกับประเทศไทยหรือเปล่าผมนะถ้าทหารไทยเห็นคลิปนี้บอกได้เลยว่า ขนลุกแน่นอนครับเพราะว่าเขาซ้อมหาเห็ดละโงกเห็ดผึ่งหรือว่า หวานแห ปะคลิปนี้ก็ สวัสดีครับสบายดี